นะรองเท้าเห็นไหมลูก เห็นรองเท้าไหม เห็นรองเท้าไหมคะ อ๋อรองเท้าเห็นข้างเดียว ไปหามาให้น้องเด้อ ไอ้รองเท้าน้องหายไปไหน อ้วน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  ใส่ให้น้องเลยนะ มีข้างเดียว
นั่นแป๊บเดียว
อืม นั่น
อะไร
เอาไป เอาอุ้มน้อง อุ้มน้องดีๆ ว้ายผู้ใดนี่ <laughs> คือใดนี่ คือว่าเป็นจอมยุทธอู้ย แค่แม่มปีน แค่แม่มปีนแล้ว โอ้ย พรุ่งนี้น่าจะลอยกระทงที่ห้วยเตยนะคะพรุ่งนี้ โอ้ยคุณอุ้มน้องไหมโอ้ยคุณคุณน่ะโอ้ยน้องลงนะ น้องลงโอ้ยไหนไหนดู ดูปากก่อนดูจมูกก่อนดูตาก่อน ดูหน้าผากก่อน โอ้รองเท้ารองเท้าหาย
งู
อืม
งู
เหนื่อยมือมืออยู่ไหนลูกมือมือไม่สบายเหรอคะ ช่วย
อะไร
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย เอาไหนสะดือสะดืออยู่ไหน สะดือกับท้องอยู่ไหนนี่ท้องเป็นอะไร น้องไม่น้องน้องเป็นอะไรลูกน้องเป็นอะไร น้องปวดท้องบ่ น้องเป็นอะไรน้องฉีดยาตรงไหน ฉีดยา
ไม่ไม่
ว่ายว่าย ฉีดยาตรงไหน
ไม่ไม่
ว่ายว่ายว่าย โอ้ย โอ้ยหอมน้อง อืมน่ารักจังเลยเป็นไรคะไม่สบายเหรอคะ
อะไร
ไหนตรงไหนเจ็บ
ไอ้ว่าจีบ
เจ็บตรงไหนลูก โอเคค่ะ
บาย
ขอบคุณ
บาย
เออไม่สบาย โอ้ไม่สบายพาน้องไปเล่นน้ำมาเหรอ น้องไม่สบายเหรอคะโอ้ยดูดูดูโอ้ยดูอุ้มน้องมาเออน้องไม่สบายเหรอคะน้องเจ็บตรงไหน อะไรกัดขาน้องเหรอ อะไรกัดขาน้องเหรอ
งกะ
อืมกัดขา แล้วยาย
เนี่ย
แล้วยายฉีดยาให้นะ แล้วยายฉีดยาให้นะ อุ้ยอย่าร้องอย่าร้องอย่าร้องโอ้ยไม่ต้องร้องบอกน้องสิไม่ต้องร้องเอาฉีดตรงไหน เอา
หนึ่ง
หนม
หนึ่ง
ฉีดตรงนี้เหรอลูกฉีดตรงนี้เหรอคะเนี่ยตรงนี้เหรอคะ โอ้ยเจ็บ โอ้ยน้องเพชรเจ็บโอ้